การออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆมันไม่เหมาะกับการที่เราต้องมาใส่แว่นแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
เทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับมันปลอดภัยมากๆนะครับอย่างเช่นตัว Femto Lasik เนี่ยมันใช้เลเซอร์อย่างเดียวเลยครับ
เป็นการทำเลสิกที่นุชประทับใจมากๆเลยมันไม่เจ็บเลยจริงๆอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ อายุ 29 ปี นุชเลือกทำเลสิกแบบเฟมโตค่ะ นุชทำตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ ก่อนเข้ารับการผ่าตัดเลสิก นุชมีปัญหาเรื่องสายตาสั้นค่ะ สายตานุชสั้นประมาณ 225 ค่ะ เอียง 175 ค่ะ คือนุชนะคะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ และนุชรู้สึกว่าการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆ มันไม่เหมาะกับการที่เราต้องมาใส่แว่นแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ อย่างเช่นการว่ายน้ำนุชก็ไม่สามารถใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์ลงน้ำได้ จะว่ายชนกำแพงตลอดเลยค่ะ เพราะว่ามันเบลอมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเราทำเลสิกแล้วมันทำให้เราชัดเจนเหมือนเราใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์นะคะ มันตอบโจทย์นุชมากๆเลยค่ะ นุชติดตาม Facebook ของคุณหมอเปาอะค่ะมาสักระยะหนึ่งแล้วทำให้นุชอะค่ะมั่นใจกับการที่คุณหมอเปาเขาเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆค่ะแล้วก็เป็นคนตอบทุกปัญหาที่นุชสงสัยได้ดีเลยทีเดียวค่ะคุณหมอเปาเขาไม่ปล่อยผ่านเลยเขาจะเก็บทุกรายละเอียดว่าสามารถทำเลสิกได้ไหมต้องทำให้ได้ 100% คุณหมอเปาเขาถึงเลือกที่จะทำเลสิกให้เรายกตัวอย่างอย่างเช่นเคสนุชนะคะก่อนที่นุชจะมาทำเลสิกอะค่ะนุชได้มีปัญหาก็คือนุชเป็นภูมิแพ้ที่ตา แล้วพอได้มาตรวจกับคุณหมอเปาอะค่ะคุณหมอเปาได้แนะนำว่านุชควรหยุดช่วงที่จะทำเลสิกไปก่อนเพื่อจะรักษาตัวเองอะค่ะให้ตากลับมา 100% ก่อนที่คุณหมอจะนัดวันทำเลสิกจริงๆอะค่ะนุชก็เลยมั่นใจที่จะมาทำที่โรงพยาบาลปิยเวชกับคุณหมอเปาค่ะ คุณหมอเปาเขาบอกในรูปแบบของเลสิกอะค่ะทุกรูปแบบอย่างละเอียดให้นุชฟังเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างบอกถึงเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วก็บอกให้นุชเห็นภาพในทุกๆขั้นตอนเลยแต่ทีเนี้ยค่ะนุชเป็นคนขี้กลัวมากๆเลยคุณหมอเขาก็เลยบอกว่านุชอะค่ะเหมาะกับการทำเฟมโตแล้วเขาก็อธิบายรายละเอียดของเฟมโตอย่างลึกซึ้งให้นุชได้ฟังว่าเฟมโตเป็นรูปแบบไหนทำให้นุชรู้สึกคลายความกังวลแล้วก็มั่นใจที่จะทำกับคุณหมอเปาอะค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือนุชเป็นคนขี้กลัวมากๆ คุณหมอเปาอะค่ะเขาเห็นว่านุชเป็นคนกลัวเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่ทำเฟมโตค่ะมันเป็นนวัตกรรมใหม่มากๆแล้วก็ไร้ใบมีดเป็นเลเซอร์ทุกขั้นตอนค่ะและทีนี้นุชได้มีเพื่อนนะคะหลายๆคนที่ทำกับคุณหมอเปามาแล้วเขาก็บอกว่าฟื้นตัวได้เร็วมากเลยนุชก็เลยรู้สึกว่าเฟมโตอะค่ะมันเหมาะกับนุชตอบโจทย์ในชีวิตนุชมากๆเลยค่ะ
จริงๆโจทย์ที่ได้รับจากคุณนุชเนี่ยคืออันดับแรกเลยน้องเขาค่อนข้างกลัวเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคไหนล่ะที่หลังทำแล้วมันไม่เจ็บนะครับก็จะต้องเป็นตัว Femto Lasik นะครับอีกโจทย์หนึ่งที่ได้รับจากคุณนุชเลยที่สำคัญเลยคือน้องเขาภารกิจเยอะงานเยอะลางานได้น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำอะไรที่ฟื้นตัวไวๆนะครับเฟมโตก็ตอบโจทย์อีกเช่นกันนะเนื่องจากว่ามันไม่ใช้ใบมีดเลยนะครับใช้แต่แสงเลเซอร์ในการแยกชั้นกระจกตาแล้วก็ยิงเลเซอร์ปรับค่าสายตานะครับตอบโจทย์ในแง่เรื่องของไม่เจ็บแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือฟื้นตัวไวมากๆครับ
ขั้นตอนการผ่าตัดก่อนอื่นเลยนุชได้ทำนัดอะค่ะกับพยาบาลมาแล้วเรียบร้อย ตอนมาถึงที่ศูนย์เลสิกของโรงพยาบาลปิยเวชนุชก็ได้ยื่นบัตรนัดอะค่ะให้กับเจ้าหน้าที่พยาบาล แล้วก็พาไปวัดสายตาแบบเป็นออโต้อะค่ะ แล้วก็วัดความดันลูกตา แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะพานุชไปวัดความดัน แล้วก็ซักประวัติเบื้องต้นนะคะพอเสร็จจากขั้นตอนนี้ก็จะมีนักทัศนมาตรอะค่ะได้มาตรวจตานุชอย่างละเอียดเลย ทีนี้เขาก็เลยจะพานุชไปตรวจความหนาของกระจกตาค่ะ พอตรวจความหนาเสร็จ คราวนี้เขาก็จะถึงขั้นตอนการที่เขาหยอดยาขยายม่านตาให้นุชอะค่ะ ประมาณ 30 นาทีอะค่ะ เขาก็จะพานุชไปพบคุณหมอเปาเพื่อตรวจจอประสาทตาอีกรอบนึงว่านุชมีปัญหาตรงไหนไหม ถ้าไม่มีอะไรอะค่ะ นุชสามารถที่จะทำเลสิกอะค่ะได้ในวันนั้นเลย
จริงๆสาเหตุที่จะต้องตรวจตาอย่างเข้มข้นนะครับก่อนที่จะทำเลสิกเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยครับความปลอดภัยต้องมาก่อน safety first ครับความปลอดภัยเนี่ยเป็นที่ตั้งของทุกสิ่งเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยลักษณะทางกายภาพตาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีโรคนะครับภาวะบางอย่างที่เป็นข้อห้ามในการทำเลสิกเนี่ยพวกนี้เราต้องสกรีนให้ดีสกรีนให้ละเอียดนะครับดูทั้งเรื่องความหนากระจกตาความโค้งกระจกตารูปร่างกระจกตานะครับลักษณะกายภาพของตานะครับบางครั้งเนี่ยเราจะต้องตรวจถึงขั้นความแข็งแรงของกระจกตาซึ่งเป็นการตรวจพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงที่จะอาจจะเกิดขึ้นกับคนไข้นะครับ
ขั้นตอนการเข้าห้องผ่าตัดใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะเตรียมเสื้อผ้าให้เราเปลี่ยน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลที่แนะนำการใช้ยาให้เราหลังจากการผ่าตัดเลสิกค่ะ แล้วก็มีการหยอดยาชาด้วย แล้วพอหยอดยาชาเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะพานุชเข้าไปในห้องผ่าตัด โดยการที่ใส่เครื่องมือถ่างตาเราเพื่อไม่ให้ตาของเราอะค่ะกรอกตาไปมา ระหว่างผ่าตัดอะค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่านุชตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความกลัวอยู่อะค่ะคุณหมอเปาก็คือปลอบใจนุชตลอดเวลาเลยค่ะ พูดกับนุชตลอดเวลาเลยว่าไม่ต้องกลัวนะ แค่มองไฟสีเขียวๆเท่านั้นเองค่ะ ทำให้นุชรู้สึกว่าวางใจแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ทำประมาณแค่ 20 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ คือเวลาเดินผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ พอถึงจังหวะที่คุณหมอเปาเขาบอกว่านุชเสร็จแล้วนุชก็รู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บเลยเสร็จแล้วหรออย่างเงี้ยค่ะเป็นการทำเลสิกที่นุชประทับใจมากๆเลยเพราะอย่างที่บอกว่านุชเป็นคนกลัวแต่พอทำออกมารู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่เจ็บเลยจริงๆอะค่ะ
คนที่มาทำเลสิกเนี่ยบางคนอาจจะยังมีความกังวลอยู่ เพราะว่ามันทำอะไรเกี่ยวกับตาแล้วบางทีมันก็ดูน่ากลัวใช่ไหมครับแต่จริงๆอยากจะบอกว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับมันปลอดภัยมากๆนะครับอย่างเช่นตัว Femto Lasik เนี่ยมันใช้เลเซอร์อย่างเดียวเลยครับไม่มีมีดไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลย แล้วก็ระยะเวลาในการทำเนี่ยมันสั้นมากๆ 15-20 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ2ข้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเชื่อว่าทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน
ตอนนี้นะคะนุชก็ได้ทำเลสิกประมาณ3เดือนแล้วนะคะนุชก็มองทุกอย่างชัดเจนมากเลยค่ะแล้วก็ไม่ว่านุชจะไปออกกำลังกายหรือว่าทำงานนะคะรู้สึกว่าคล่องตัวมากๆเลยค่ะการทำเลสิกครั้งนี้ประทับใจในคุณหมอเปาคือคุณหมอเปาเป็นคนใจดีมากๆเลยค่ะเขาตอบทุกปัญหาที่นุชอยากจะรู้ค่ะทำให้เราวางใจขึ้นมากๆเลยแล้วว่าตอนที่นุชทำเลสิกอะค่ะคุณหมอเปาก็มือเบามากๆทำให้นุชไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยแล้วก็ปลอบใจนุชตลอดชวนคุยตลอดในระยะเวลาที่อยู่ในห้องผ่าตัดนะคะทำให้นุชประทับใจมากๆเลยค่ะ ขอ3คำให้หมอเปาใช่ไหมคะดีดีมากดีที่สุดจบนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหาสายตาสั้นยาวเอียงมาถึงตรงนี้นะคะคงอยากรู้มากที่สุดเลยว่าราคาค่ะแพงมากไหมราคาก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรากังวลใจใช่ไหมคะนุชอยากจะขอแนะนำบริการจาก HDcare เขามีทีมที่คอยช่วยตอบทุกข้อสงสัยเลยค่ะพร้อมนัดคิวปรึกษาและประเมินค่าสายตาคือฟรีทั้งหมดหรือจองการผ่าตัดเลสิกกับคุณหมอเปาที่โรงพยาบาลปิยเวชสามารถจองคิวหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะและเรื่องค่าใช้จ่ายของเราอะค่ะหายห่วงได้เลยเขายังมีบริการผ่อน 0% นาน 6 เดือนอีกด้วยนะคะรายละเอียดต่างๆคลิกลิงก์ในคลิปด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ